โอเคค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าฝนนะคะ บางคนเนี่ยใส่แว่นใช่ไหมคะ เวลาเดินตากฝนหรือฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยเหงื่อไหลคายย้อยฝนก็ตกลงมาเข้าตา บางทีแว่นเป็นฝ้าอีกต่างหากนะคะ การจะใช้มือมาปัดอะไรเงี้ยมันก็ลำบากใช่ไหมคะ ถือของพะรุงพะรังอีกเนาะ เด็กๆบางทีก็ต้องหิ้วของสะพายกระเป๋าอีกใช่ไหมลูก โหของหนักมากเลย ครูนกเล็กมีวิธีค่ะนำเสนอไม่เลยนะคะ เป็นแว่นปัดน้ำฝนเอากลับด้านนี่นะคะ เป็นแว่นปัดน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวลองมาใช้กันดีกว่า <laughs> ว่ามันจะสะดวกขนาดไหน <laughs> มาถูกใจแกะเลยค่ะโอเคฉีกก่อนอ่า ว้าว นี่
ว้าว
อ่าต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาฝนสาดน้ำฝนมันจะกระเด็นเข้าตาก็ไม่ต้องแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัว หรือแว่นจะเป็นฝ้านี่ค่ะ นี่นี่วิธี เอาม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 า ฝนตกปัดน้ำฝน เป็นไอเดียที่ดีนะเนี่ย เดี๋ยวตอนครูนกเล็กขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานเนี่ย ฝนตกแน่ ใส่แว่นด้วยดีกว่านะ ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ใส่แว่นไปด้วย เออ ไม่ต้องกลัวแล้วฝนจะเข้าตา
ไหนถูกใจใส่บ้างดิ
หนูหนูไม่ชอบหนูไม่
เออ
<laughs> อาถูกใจลองสิลูก
ลองหน่อยลอง
ให้หนูลองทุกที ตาลายหมดแล้ว
<laughs> อะ
ตาลาย
ตาลายอ่ะลูก
ทำไมทำไมหมุนใหม่หมุนใหม่
เอาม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 า โอ้
น้ำฝนดีกว่า
<laughs> เอามาสิเอามาสิ
น้ำฝนดีกว่า น้ำฝนดีกว่าสนุกจังเลย
เอาอีกทีอีกทีอีกทีอ่ะ
น้ำฝนดีกว่าสนุกจังเลย
เอากล้อง เหมือนเหมือนปัดน้ำฝนรถไหมลูก เหมือนไหม
เหมือน
<laughs> เอาน้ำไหลไหล <laughs> จะได้ไม่ฝนเข้าตา
ที่หมุนหมุนนะ
<laughs> ปัดน้ำฝน
ผิดน้ำตา
<laughs> โอเค โอเคค่ะ ก็เป็นของเล่นสนุกสนุกนะคะ ตลกตลกขำๆ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ
กดไลค์กด subscribe คนนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลูก ชอบแกล้งแม่ตลอด ค่ะ
สูงแน่นอน